ครับต่อไปนะครับจะเป็นการให้ข้อเสนอแนะนะครับกิจกรรมชุมนุมรอบกองไฟนะครับขอเชิญท่านอาจารย์รชบทจันทร์ใสครับขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เชิญนั่งค่ะ ชื่นชมนะ นั่งอยู่ข้างหลังนะแทบจะไม่ได้เขียนอะไรเลย ชื่นชมทุกท่าน ในการที่เราจะเป็น ผู้ที่รับผิดชอบในการชุมนุมรอบกองไฟ พี่น้องผู้กับลูกเสือที่เคารพคะ ทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อีกสักวันหนึ่งก็ต้องมาแทนพวกเรา ซึ่งพวกเราก็คงจะอายุเยอะไปแล้ว เราก็คงจะอยู่ด้านหลังท่านให้กำลังใจ นะดิฉันเคยเรียนหลักสูตร advance ทำหน้าที่เป็นพิธีกรกอไก่ค่ะ คือเริ่มต้น แต่สิ่งที่ได้ยินคือด้านหลังอุ้ยร้องเพลงก็ไม่ถูกทำอะไรก็ไม่ถูกจังหวะร้องเพลงเจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกอะไรก็ไม่สอดคล้องกับหมู่ คนอยู่ข้างหลังวิจารณ์เรา ท่านเชื่อไหมว่าดิฉันบอกว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องยืนให้ได้ นี่คือความมุ่งมั่น เราไม่ได้เก่งตั้งแต่เริ่มต้น เราจะเห็นว่าภาพในคืนนี้มันจะเป็นบทเรียนให้เราสามารถที่จะยืนต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ หลับตาทำได้เลยค่ะทุกวันนี้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะต้องทำนะคะ ฝากอันดับแรกชื่นชมคณะมโหรีที่ทำหน้าที่พิธีกร แต่คอมเมนต์นิดนึงเติมเต็มให้กันนะคะ ไม่ได้มาตำหนิแต่จะเติมเต็มให้กำลังใจกัน นั่นก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมซ้อมมาให้ดี กระดาษมันมีให้เราเขียนเราเขียนขั้นตอน ทุกอย่างขั้นตอนจะอยู่ในมือเราเมื่อเราเริ่มต้น อย่างคณะดิฉันเนี่ยไม่ต้องเขียน เพราะว่าทำมาหลายปีนะคะ เกือบจะ30 กว่าปี 40 ปีแล้ว มันอยู่ในสมองของเราทั้งหมด ดิฉันไปทำที่โคราชเขาบอกขอเพลงหน่อยอาจารย์ มันไม่ได้ อาจารย์ทำเป็นแผ่นหน่อยสิ มันไม่มีแต่มันอยู่ในสมอง นั่นคือวิธีการปรับแต่ละเวอร์ชันมันจะไม่เหมือนกัน เราต้องการให้ผู้เรียนเป็นอย่างนี้ เราออกจากสมองเราเลยว่าร้องเพลงนี้ร้องเพลงนี้ แต่ก็ต้องการฝึกฝนนะ กว่าจะได้ตรงนี้เราต้องฝึกฝนมาเป็นเวลาหลายปีนะ เพราะฉะนั้นพิธีกร จะต้องแม่น แม่นเรื่องเพลงพิธีการ แม่นอันดับแรกคือแม่นความมั่นใจ ต้องมั่นใจ ทำชุมนุมรอบกองไฟถ้าเรา ยังหันหลัง ช่วงนั้นละช่วงมันจะขาดตอน นะคะ เพลงแต่ละเพลงที่เราไม่ได้เราร้องขอฝ่ายสนับสนุนดิฉันมี staff ถ้าไม่มี staff stop ทันทีในการชุมนุมรอบกองไฟ เราเตรียมพร้อมซ้อมมาดี มอบหมายภารกิจให้ชัดเจนว่าคนนี้ร้องเพลงอะไร คนนี้ร้องเพลงอะไร เพลงไหนที่ไม่ได้ เราซ้อมมาก่อน นั่งกินข้าวก็ซ้อมเข้าห้องน้ำก็ซ้อมร้องอยู่นั่นแหละนะคะ อย่างสร้อยเพลงเราไม่แม่น Google มีค่ะ เปิดเลย เขียนคำว่า กดคำว่าสร้อยเปลมลูกเสือปั๊บกดมันจะขึ้นมาทันที นะดิฉันจะใช้บลูทูธแต่ก่อนนี้ใส่หูปั๊บนะเปิดโทรศัพท์ด้านหลัง เราสามารถแก้ปัญหาได้ในสิ่งที่เราไม่คล่องนะคะเพราะฝึกฝนให้ดีเดี๋ยวก็คล่องเอง เห็นท่านร้องเมื่อกี้นี้แสดงว่าเรายัง ขาดการเอา ชีตหรือเอาอะไรมาดูนะถ้าร้องนะร้องให้มัน คือไม่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดเพราะเรายังไม่ชัดเจนในเรื่องนี้ก็ต้องฝึกฝนต่อไป พิธีกรในการชุมนุมรอบกองไฟสิ่งแรกคือหนึ่งท่าทีต้องสง่ามั่นใจ เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่พิธีกรในการชุมนุมรอบกองไฟต้องควบคุมตลอดเวลานะท่านเพราะนั้นต้องมีสติอยู่ในสติอยู่ในกิจกรรมนี้ตลอดจะไม่มองโน่นมองนี่จะไม่ให้คนนั้นคนนี้มือไม่สาวไปสาวมามือจะต้องแม่นต้องนั่งคิดว่าต่อไปคืออะไรอะไรอะไรในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานจับสลากค่ะเพลงเชิดขึ้นเลยอย่าให้ขาดตอนเพลงอะไรก็ได้เพลงในบทเรียนหรือเพลงอะไรก็ได้ พอได้สลากมาปุ๊บเจ้าดอกเอ๋ยเจ้าดอกตำลึงขอเชิญกลุ่มหนึ่งออกมาแสดงเอ๋ยสั่งเคารพประธาน กลุ่มหนึ่งพิธีกรสั่งทุกอย่างพิธีกรจะเป็น control ทุกอย่างในการชุมนุมรอบกองไฟ ทุกคนต้องอยู่ใน control หรือคำสั่งคำบอกของพิธีกรกลุ่มหนึ่งสั่งเคารพประธาน ท่านสั่งสิคะ
กลุ่มหนึ่งตรง
พอยืนตรงแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งพอยืนตรงแล้วคนที่อยู่หัวแถวคือหัวหน้ากลุ่มหันมาทางประธาน ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นทำมัธยหัตถ์ขึ้นคนเดียวท่านลองทำนะคะ ท่านประธานรับเนี่ยแค่นี้เองค่ะ แล้วพิธีกรไม่ต้องไปสั่งเขาไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นบอกเลยกลุ่มหนึ่ง ทำความเคารพประธานปั๊บก้าวออกมาสองก้าวร้องเพลงประจำกลุ่มสองเที่ยวนับหนึ่งสองสามไม่ต้องเกริ่นนำว่าจังหวะนั้นจังหวะนี้กองเขาตีเนี่ยเราขึ้นปุ๊บเขารู้เลยว่าเราต้องจังหวะอะไรมันจะเลื่อนลื่นไหลไปโดยอัตโนมัติขอบคุณค่ะเชิญนั่งค่ะ นะคะพอแสดงเสร็จสั่งอีกเหมือนเดิมกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งตรง
ทำมัธยหัตถ์ขึ้นครั้งเดียวปั๊บไม่ต้องพูดกลุ่มหนึ่ง แสดงเสร็จแล้วหรือพร้อมที่จะแสดงไม่ต้องพูดเลยค่ะทำมัธยหัตถ์ปั๊บเป็นการเคารพโดยอัตโนมัติประธานเขาจะรู้เองเขาก็จะรับการทำความเคารพจากเราเชิญนั่งค่ะ กลุ่มที่ เราจะต้องให้เครดิตว่าอ้าวกลุ่ม5นำกล่าวชมเชยไม่ต้องวิ่งออกมาที่ไมค์กลุ่ม5หนึ่งคนยืนขึ้นกล่าวคำชมเชยกล่าวคำชมเชยท่านจำไว้นะคะยืนขึ้นกลุ่ม5หนึ่งคนยืนค่ะ ท่านก็ได้ค่ะใครก็ได้ยืนเลยก้าวออกมาหนึ่งก้าว กล่าวเลยพี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
พี่น้องลูกเสือโปรดยืนขึ้น
กลุ่มที่แสดงไม่ต้องยืน เขาจะกล่าวคำชมเชยเราไม่ต้องยืนเรามากล่าวคำชมเชย
เรามากล่าวคำชมเชย
ให้กับกลุ่มหนึ่ง
ให้กับกลุ่มหนึ่ง
ด้วยคำว่า
ด้วยคำว่าเยี่ยมที่สุด
นับ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ้าวหันมาทางกลุ่มที่แสดงเวลากล่าวชมเชยให้หันมาทางกลุ่มที่แสดงอ้าวนับไปค่ะ
หนึ่งสองสาม เยี่ยมที่สุด เยี่ยมที่สุด
ยิ้มให้เขาหน่อย
เยี่ยมที่สุด
ทำเหมือนท่านธนะเนี่ยเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดท่านยิ้มให้ด้วย ท่านยิ้มคนเดียว45คนนี้ยิ้มตามเลย เชิญนั่งพอกล่าวแล้วเสร็จนั่งลงกลุ่มที่แสดงยืนขึ้นโดยอัตโนมัตินี่พิธีกรสั่งตลอดเลยนะคะ ตอบรับครั้งเดียว1 2 3เอาไหม1 2 3ปรบมือให้กลุ่มสาธิตหน่อยแค่นั้นเอง แค่นั้นเองค่ะท่านถ้าเราอยู่ในสมาธินี่เราจะปั๊บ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 ทันทีมันจะไม่ เราจะร้องเพลงไหนเรา list มาแล้ว1 2 3 4 5เขียนเพลงมาแล้วว่าเราจะขึ้นเพลงไหนเพลงไหนเพลงพิธีการเพลงไหนเพลงที่จะเล่นนะคะเราก็เตรียมตัวของเรา list มาอย่างดีไม่ต้องไปเกริ่นนำมากมาย ลำดับต่อไปพอแสดงเสร็จลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานจับสลากเราอยากให้เพื่อนมีท่าทางประกอบเราเชิดเพลงขึ้นเลยตุ๊ดตู่อะไรอยู่กลางทุ่งนาเพื่อนก็จะลุกขึ้นพิธีกรก็บอกเชิญครับทำท่าประกอบตุ๊ดตู่พร้อมกันก็เต้นเสร็จแล้วนั่งลงเจ้าดอกเอ๋ยเจ้าดอกอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วแสดงเสร็จเหมือนกันทุกกลุ่มพอมาถึงสักครึ่งของการแสดงคือกลุ่มถ้าสมมติว่าเราไปเป็นพิธีกรBTC ATC อาจจะมี8หมู่แสดงสัก4หมู่เราก็ขั้นเมื่อกี้ยอดเยี่ยม ได้2หมู่ท่านขั้นถูกไหมมองเห็นชัดเจนนะคะขั้นรายการเพื่อให้เปลี่ยนอริยบทเสร็จแล้วก็แสดงต่อไปจนครบทุกหมู่เมื่อครบทุกหมู่แล้วพิธีกรผอ.ปัญจพัฒน์ ไหนล่ะ นั่งไหนอ่ะไม่ต้องเกริ่นนำเยอะนะในลำดับต่อไป นะคะเราจะร่วมกันร้องเพลงช้าที่มีความหมายพร้อมกันนะครับวันนี้เราจะอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือเพลงสร้อยเพลงพร้อมกันเชิญครับ ใครมา เป็นเจ้า เออ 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 เข้าครอง เออ คงจะต้อง บังคับ เออ ขับ ไส ท่านเชื่อไหมว่า แต่ก่อนดิฉันร้องไม่ได้เพลงนี้ ต้องใช้น้องๆเขาร้องช่วย แต่ดิฉันทำการบ้านค่ะ ผัดกับข้าวไปก็ร้องไป เปิด Google ร้อง ร้องไปร้องมา 1 สัปดาห์ร้องได้ทันที นี่คือการฝึก ถ้าเราไม่ฝึกเราไม่เป็นนะคะ ร้องไปร้องมาไปที่โคราช ลูกชายทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการฝึก ไปซื้อลูกชายฮักนะ เขามาอบรมสามท่อนนี่แหละ แล้วเขาขอเป็นลูกชาย ผมขอเป็นลูกชายแม่ได้ไหมครับ แม่เขาเสียตั้งแต่อายุ 3 ขวบ เดี๋ยวนี้เขาเป็นผอ.ฝึกอยู่ที่โคราชนะคะ เก่งมากเด็กคนนี้ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมพาไป เขาไปซื้อบลูทูธกับนั่นมาให้ แล้วเขาก็ใส่ แม่ใส่หูตรงนี้เลย แล้วแม่ก็เปิดเลย แม่ก็ร้อง ตั้งแต่นั้นมาดิฉันมั่นใจค่ะ เพราะว่ามีเทคโนโลยีมาช่วย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นฝากนะคะ ร้องไม่เก่งไม่เป็นไร ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นเองเนาะ ต่อไปในเรื่องพิธีกรนะคะ ทีนี้ในเรื่องประธานในพิธี ตบมือให้ประธานเลยค่ะ แต่จะเติมเต็มให้ท่านประธานและผู้ติดตาม เมื่อถึงเวลาได้ยินเสียงเพลง พอฤกษ์งามยามได้เวลา เชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลอยมาร่วมเป็นพยาน ในคืนกองไฟนี้เชิดชูไว้ได้ พอเพลงนี้ขึ้นปั๊บประธานมาจ่อเลย ประธานอย่าไปอยู่ไกลนะคะ คนติดตามหาประธานทางนี้ ทางนี้ก็ไม่เชิดเล่นต่อ รอ เราต้องมาจ่อจุดใดจุดหนึ่งของการเข้าจะออกเข้าซ้ายหรือเข้าขวา พิธีกรต้องนัดหมายประธานให้ชัดเจนว่าท่านเข้าทางด้านนี้นะครับ เรามาเอาเก้าอี้มานั่งด้านหลังนี่ก็ได้นะคะ พอถึงเวลาปุ๊บ ร้องเพลงคืนรอบกองไฟจบ เดินออกไปเชิญประธานในพิธี ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมผู้ติดตามไม่ควรพูดที่ไมค์เพราะเป็นการสั่งประธาน โอเคไหมคะท่าน เนาะ มันจะดูดีกว่า เราก็เดินไป แล้วผายมือไปยังจุดที่ท่านยืน สองท่านที่เป็นผู้ติดตามก็มายืนตรงเก้าอี้ที่ตัวเองนั่ง อันนี้มองเห็นชัดเจนนะท่านนะ ประธานไปถึงนั้นไม่ต้องเชิญประธานกล่าวเปิด มาโดยอัตโนมัติ ประธานมาถึงปุ๊บ เชิญเป็นจุดเลยปั๊บ ประธานจะยกแขนแสดงรหัสหรือไม่แสดง มีอยู่สองวิธีที่ดิฉันนำเรียนเสนอไปแล้วนะคะ พอประธานกล่าวมาถึงคำว่าข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้ พี่น้องลูกเสือผายมือออกโดยพิธีกรให้สัญลักษณ์ พอท่านประธานจะกล่าวปิดเปิดแล้วปุ๊บเนี่ยปุ๊บ แล้วเราก็กล่าวฟูพร้อม เรานำเขาเลยในการเป็นพิธีกรนะคะ สามครั้ง แล้วต่อด้วยเพลงปลุกใจ หนึ่งถึงสองเพลง หากสยาม พอฟู ฟูสามครั้ง ต่อเลยค่ะ ไม่ต้องเกริ่นนำ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เอาเพลงนี้จบ ต่อด้วยเทิดไท้องค์ราชา จบ เพลงปลุกใจ เรียนเชิญประธานนั่งที่ ท่านนึกภาพออกไปด้วยนะคะ ท่านจะได้จำ เดี๋ยวสักหน่อยท่านจะต้อง ผอ.ฝึกกองใดกองหนึ่งอาจจะมอบให้ท่านในการทำหน้าที่ตรงนี้ พอเสร็จแล้วเชิญท่านนั่งที่ แล้วแนะนำประธานในพิธีว่าท่านเป็นใครมาจากไหนพร้อมผู้ติดตาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว พิธีกรสั่งเลยค่ะ เชิญหมู่บริการแห่พวงมาลัยและพุ่มสลาก ไม่ต้องออกไปข้างนอก ดิฉันบอกเลยให้อยู่ในข้างในเลย ให้ในวงกลมนะคะ หัวแถวอยู่ทางนี้ เวียนทักษิณาวัตรสามรอบ มาถึงสามรอบแล้วเข้าแถวหน้ากระดาน คนถือพวงมาลัยอยู่ขวา คนถือพุ่มสลาก พุ่มสลากนะคะ สอเสือ พุ่มสลากอยู่ทางซ้าย คณะนางรำหน้ากระดาน หมู่บริการตรงต้องสั่งเลย หมู่บริการตรง ท่านที่ถือพวงมาลัย มอบพวงมาลัยให้ท่านประธาน ก็ถือพวงมาลัยด้วยมือซ้าย ทำวันทยหัตถ์ช้อนพวงมาลัยสองมือ ก้าวซ้ายเข้าไป ก้าวซ้ายถอยซ้าย ก้าวซ้ายถอยซ้าย อันนี้คือคำบอกคำสั่งของลูกเสือนะคะ จำง่ายๆ เทคนิค เสร็จแล้วเมื่อมอบให้แล้วก็เชิญคนถือพุ่มสลาก แล้วต่อไปก็คือรำวงเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ไม่มีประเทศไหนทำนะคะ มีแต่ประเทศไทย คำกล่าวคำว่าฟูฟูเหมือนกัน จอยกับโซนี่นี่ไปอยู่ฟิลิปปินส์นี่ ไปอยู่ฟิลิปปินส์นอนด้วยกันนี่ เขาบอกว่าทำไมประเทศไทยเวลาแสดงแคมป์ไฟทำไมมีคำว่าฟูฟู เขาบอกเป็นงูเป่าเหรอ เขาบอกเป็นงูเหรอ ไม่ใช่ ประเทศไทยเป็นเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ สิ่งใดที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวางกิจการลูกเสือ ขอให้มอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน สิ่งใดที่จะเป็นการส่งเสริมกิจการลูกเสือ ขอให้ลุกโชติช่วงชัชวาลเหมือนเปลวไฟ เราเป่าไฟ เขาอ๋อ เขาจะอ๋อ เราต้องอธิบายให้เขาฟังนะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้นี่มีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นฝากนะคะ พอในตรงนี้แล้วปุ๊บ ถึงตอนไหนแล้วเมื่อกี้นี่ ประธานใช่ไหม ประธานเดินเข้ามาแล้วปุ๊บ ใส่เลย มาถึงบัดนี้ได้เวลาสมควร ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ กล่าวคำว่าฟูแล้วร้องเพลงสรรเสริญ เอ้ย ร้องเพลงปลุกใจ เสร็จแล้วเชิญประธานนั่งที่ แนะนำประธาน แล้วก็หมู่บริการแห่พวงมาลัยทักษิณาวัตร อย่าลืมสั่งเคารพประธาน นั่นก็คือหมู่บริการตรง แล้วก็มอบ พอเสร็จแล้ว การร้องเพลงเราต้องเตรียมไว้แล้วว่าเราจะให้ประธานรำวงเนี่ย เราจะต้องใช้เพลงอะไร พอประธานลุกขึ้นยืนปั๊บ คนที่มาโค้ง ประธานยืนจ่อหรือเพลงขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ทางนี้จัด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 กว่าจะได้ร้องไม่ได้ ขึ้นเพลงเลยนะคะ ตามองตาหรืองามแสงเดือนแล้วมาเยือนสองหล้า แล้วแต่เราจะหาเพลงรำวงมา เราเตรียมการเลย เอาคนละเพลงนะ สองเพลงช่วยกัน พอประธานเดินมาตรงใกล้ที่นั่ง ให้สัญญาณ พิธีกรขาดอุปกรณ์อย่างหนึ่งคือนกหวีด พิธีกรในการชุมนุมรอบกองไฟต้องไม่ทิ้งนกหวีด เพราะสัญญาณทุกครั้งหยุดทุกครั้ง จะไม่ประกาศทางนั้นว่า พอแล้วครับ โอเคครับ อย่างนี้ไม่ได้ ต้องเป่าปี๊ดให้สัญญาณ ขอเชิญคนที่นำท่านประธานรำวง ส่งท่านประธานถึงที่ เสร็จแล้วก็เข้าที่ อันนี้คือวิธีการพูดง่ายๆ นะคะ เสร็จแล้วเมื่อประธานนั่งที่ ก็จะเป็นการเสี่ยงทายว่าหมู่ใดกลุ่มใดจะได้แสดงเป็นกลุ่มแรก ขอเรียนเชิญท่านประธานจับสลาก แล้วก็เชิดเพลงนะคะ เอาเพลงมาเล่นในการชุมนุมรอบกองไฟ นะคะ เพลงที่เราเรียนมาท่าทางประกอบที่ท่านผอ.พนมพรท่านผอ.พัชรินทร์สอนเราในห้องเรียนแล้วเราก็นำมาใช้หรือเรามีอยู่แล้วหลายท่านนั้นไหนใครที่มาจากอะไรนะเซกาหรือว่ามาจากบึงกาฬยกมือสิเนี่ย คนเนี้ย เห็นตั้งแต่แวววันแรกแล้วร้องได้เราขอมาช่วยราชการได้ไหมได้ นั่นคือวิทยากรฝ่ายสนับสนุนในการที่จะช่วยเราอย่างนี้ก็ได้นะคะเขาได้เพลงเยอะใช่ไหม ได้เพลงเยอะใช่ไหมทำชุมนุมรอบกองไฟด้วยหรือเปล่าลูกน่าเห็นไหม ดูแป๊บก็รู้เลยว่าต้องมีพรสวรรค์ในการทำเพราะเขาเชิดเพลงเนี่ยเขาเชิดด้วยความมั่นใจเขาพูดด้วยความมั่นใจในตรงนี้นะคะเติมเต็มในส่วนนี้ให้ ส่วนผู้เข้าอบรมนะคะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วมีความสุขในการดูใช่ไหมคะท่านธนัท สุดยอดมากท่านปรบมือให้ท่านธนัทหน่อย นะเห็นท่านสนุกสนานสร้างบรรยากาศและชื่นใจเราเห็นแล้วมองแล้วก็โอเค ยังคุยกับท่าน พงศวัสดิ์เลยว่าเห็นไหมไม่ใช่ธรรมดานะคนนี้นะ เดี๋ยววันที่ 21 ถึง 24 เมษายนท่านใดว่างปิดเทอมแล้วนะคะท่านใดเสร็จภารกิจอยากจะมาเอาผลงานเชิญนะคะที่นี่นะคะใน BTC ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ นะคะของสันตพลนักศึกษาปบัณฑิตซึ่งตัวดิฉันเองเป็นผู้ในการฝึกอบรมด้วยถ้าท่านใดอยากได้ผลงานก็เชิญด้วยความยินดีนะ 21 ประชุมวันที่ 20 เวลา 16 นาฬิกาที่นี่นะคะและ 21 ก็จะเริ่มการฝึกอบรมนักศึกษาปบัณฑิต 150 กว่าคน นะเรามาช่วยกันยินดีต้อนรับทุกคนถ้าใครจะเอาผลงานนะคะประชาสัมพันธ์ให้มีท่านใดอาสาจะมาไหมถ้ามาจะให้เขียนชื่อไว้ <laughs> ไม่มาเลยเหรอ โอ้ นะท่านใดจะมาบอกนะคะ โอเคต่อไป ถ้าใครจะมาเดี๋ยวจะเชิญเข้าไลน์กลุ่มนะไลน์กลุ่ม BTC สันตพลแล้วเราก็มาช่วยกันไม่ปิดกั้นนะเพราะอยากจะสร้างน้องๆขึ้นมาแทนพวกเราอยู่แล้วนะคะ ท่านประธานนี้ต้องมาหรอเพราะว่าบุ๊กไว้แล้ว 21 นะ โอเค ต่อไปนะคะการร้องเพลง 1 แม่น 2 เรียงลำดับ 3 นะคะมีสมาธิมีสติตลอดเวลาในการทำชุมนุมรอบกองไฟแค่นั้นเองฝึกฝนเพลงมาเยอะๆเพลงพิธีการต้องแม่น อย่าร้อง แบบพระสนามบิน
ครับ ครับ เอาไปลง YouTube ก่อนแล้วก็แชร์
จงเสด็จ
จะได้ดูด้วยกัน
ดัง
จะได้มา
อย่างเงี้ย
ให้ทีมงานดูช่วยกันเวลานั้นจะได้มาช่วยกันแชร์เก็บรายละเอียด
ได้ แต่ว่าเนื้อร้องไม่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นฝากนะคะไม่เกินความสามารถของทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ดิฉันเชื่อมั่นเพราะว่าคนเรานั้นถ้ามีทักษะบ่อยๆพูดบ่อยๆเหมือนเราพูดนี่แหละพูดบ่อยๆเราก็จะเกิดทักษะเราจะไม่เคอะเขินเราก็จะมีความมั่นใจในการนำเสนอในการเป็นวิทยากรเดี๋ยวถ้ามาแล้ววันที่ 21 ถึง 24 จะให้สอน จะให้ขึ้นสอนจริงๆเลยนะสอนนักศึกษาขึ้นสอนยืนสแตนแล้วสอนเลยอย่างสง่างามและมีความมั่นใจโอเคไหมคะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะคะการกล่าวเปิดของประธานในพิธีชื่นชมใช้ได้แต่กล่าวปิดนิดนึงนะคะ ติงท่านประธานไม่ใช่ติงนะเติมเต็มให้ท่านประธานนิดนึงว่าเราเป็นประธานในการชุมนุมรอบกองไฟของผู้ใหญ่ คนข้างนอกไม่ได้มา เราเอาเฉพาะพี่น้องผู้กับลูกเสือนะคะเอาประมวลภาพของการแสดงของแต่ละกลุ่มมาประมวลภาพเป็นข้อคิด หนึ่งการทำงานสองคติเตือนใจนะคะเอามาประมวลเป็นคำพูดของเราชื่นชมนะคะบางคนก็เอามาเป็นแบบบันเทิงเราก็เอามาตรงนี้เอามาเป็นประมวลเป็นภาพที่เราจะต้องพูดแค่นั้นเอง3 นาทีจบ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วข้าพเจ้าขอปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้ทันที ไม่ต้องไปมองภาพของกองอื่นหรือลูกเสืออื่นเอาเฉพาะผู้เข้าอบรมนะคะเอาเฉพาะผู้เข้าอบรมโอเคไหมคะ โอเคนะต้องขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือผ่านไหมคะเนี่ย วิชาเรียนนะคะเนี่ย เจ้าของวิชาจะให้ผ่านหรือตัวเองอยากผ่านไหมเนี่ยหรือจะซ่อม ผ่านใช่ไหมอ้าว อนุญาตให้ผ่านค่ะ เชิญพิธีกรประจำวันนัดหมายได้เลยค่ะ